สวัสดีครับวันนี้เรามาสปาตายายกันต่อครับ ซึ่งงานนี้ทางลูกค้าปรึกษาผมครับว่าอยากจะให้ผมทำสีชุดให้กับตายายเป็นสีไหนดี ซึ่งก่อนหน้านี้ทางลูกค้าได้ส่งมานะครับแต่ว่าองค์ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสีเขียวไป องค์นี้ผมก็ได้ดูครับผมว่าเอาเป็นสีขาวทองไหมเพราะสองสีนี้ครับผมค่อนข้างที่จะหรูแล้วก็ดูมีความร่ำรวยมากๆ ดูเป็นสีผู้ดีครับ หลังจากนั้นทางลูกค้าก็เลยบอกว่าได้เลยครับผมไว้ใจเรา ทางเราเลยจัดเลยครับหลังจากที่ล้างสีลอกสีออกหมดแล้วครับผมก็จะมาเริ่มลงสีชุดกัน โดยพื้นฐานหลักๆเลยครับผมทั้งชุดแล้วก็ผ้าก็จะเป็นสีเงินมุกครับ ส่วนผ้าพาดไหล่หรือว่าสบายนะครับผมก็จะเป็นสีทอง เราก็จะเน้น2สีนี้เป็นหลักครับ ส่วนเรื่องของการตกแต่งเน้นแนวเรียบหรูอยู่แล้วนะครับ ก็จะเน้นมีทั้งสีทองสีมุก แล้วก็สีเงินครับให้ดูมีความแพงมากยิ่งขึ้น ให้ดูเป็นเศรษฐีท่านหนึ่งเลยนะครับ ในการตกแต่งรอบนี้ก็จะตกแต่งพร้อมกันเลยนะครับ ตกแต่งตาเสร็จก็ไปตกแต่งยาย ตกแต่งยายเสร็จก็มาตกแต่งตาครับผมทำไปพร้อมกันเลย พอเริ่มตกแต่งใกล้จะเสร็จครับผมก็เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ก็ติดถุงเงินถุงทองไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู before after กันเลยดีกว่าครับผมว่าก่อนสปาและหลังสปาจะเกิดความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ ส่วนใครสนใจงานสปาสามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ทางเพจ SRIKHACHANAN KAYATRIMANTRA ครับผมหรือว่าเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ผมมีลิงก์ภาษาอังกฤษสามารถกดเข้ามาได้เลยครับ ส่วนใครที่ชมผ่านเพจอยู่ครับผมสามารถทักทางข้อความมาได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางมีแอดภาษาอังกฤษที่หน้าโปรไฟล์ผมครับเข้ามาบ้านเขียวผมได้เลยนะครับ เข้ามาแล้วทุกคนกดเพื่อนๆก่อน หลังจากนั้นส่งรูปภาพขนาดฐานและความสูงมาประเมินราคาสปาก่อนได้นะครับ ใครที่มีสีมีแบบอยู่ในใจอยู่แล้วสามารถแจ้งผมได้เลย ส่วนใครที่ไม่มีสีไม่มีแบบสามารถปรึกษาผมได้เลยนะครับผมว่าจะเน้นเป็นสีประจำวันเกิดก็ได้นะ